ดูวันนี้ดูพี่เวียมากินมาม่านะครับผมโอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อยมากเลย โอ้โห แซ่บหลาย แซ่บอีหลีเด้อ
เอาอีก
แซ่บอร่อยมากเลย
มันยางมาบางจ่อ มาอย่างนั้น
ที่ร้านค้าแม่ดาวนะครับ
มาอยู่กับเดี๋ยวผู้ใด
อืม คนไปคนไป
มามาผู้ใด
ต้องหม่ำมาม่าโอ้โห
มามาผู้ใดเฮ็ด
อร่อยจังเลย
โอ้ยำเลยเด้อพอเอ้ย
โอ้โห อร่อยมาก
ยำก้อนยำก้อนลูกเออ
ๆ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ กินน้ำตามด้วยน้ำนะครับ
มันแต่แซ่บแบบเนี้ย
ตามด้วยน้ำดื่ม
มามาผู้ใดเฮ็ดให้ ฮะ
ตามด้วยน้ำดื่ม
บ่ตอบนี่บ่เฮ็ดให้กินได้ที่หลัง
กินอีกแล้วโอ้โห แซ่บมาก
ผู้ใดเฮ็ดให้กิน ไผ ป้า ป้าหยัง ป้าหยัง
อาหนู
เก่งมาก